สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เกือบลืมรีวิวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม สินค้า ทุกตัวในตลาดจะราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เต็มที่ก็ขึ้นประมาณสัก 15% ครับท่านผู้ชม ครั้งสินค้าที่เราซื้อ100นี่มาตอนนี้เป็น115 บาทประมาณนี้นะครับ มาดูสินค้าที่เราทดลองสั่งซื้อ ลาซาด้า ครับ จะเป็นพวก น้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันออโตลูปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราไปซื้อน้ำมันออโตลูป ที่ตามร้านค้านั้นตอนนี้จะขึ้นมาแล้วครับ มาแกะดูครับ ออโตลูปนะครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าว จะซื้อเป็นกล่องมาเลยครับ หนึ่งลังนะครับ หนึ่งลังก็ประมาณ20 ขวดครับนี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม20 ขวดก็20 ขวดก็ตกอยู่ 1,013 บาทครับ 1,013 บาทเอา20 ขวดแบบนี้นะครับ20 ขวดแบบนี้เข้าไปหารก็จะได้อยู่50 บาทกับ65 สตางค์ประมาณนี้แหละครับ แบบนี้ครับ ตีเลขกลมๆก็ถือว่า51 บาทแล้วกันครับ50อีกก็1 บาท51เนาะ51ก็ได้กันครับง่ายๆดี พอเราไปซื้อตามร้านนี่บางร้านก็อยู่ช่วงนี้นะครับบางร้านก็55บ้าง60บ้างครับแล้วก็65นะขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะครับเกือบ70 บาทครับ ปริมาณก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ขวดขนาดนี้เป็นน้ำมันออโตลูป ผมไม่ได้ใช้กับมอเตอร์ไซค์ครับแต่เอาไปใช้กับ เครื่องแยกตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าสำหรับทำสวน นะครับตัดหญ้าทำสวนนะครับ บางครั้งเราไปซื้อนี่ บางครั้งมันไม่มีครับ บางครั้งนะไปโดนยี่ห้ออื่นก็แพงอีกครับ ก็จะมียี่ห้อนี้อย่างเดียวนะครับน่าจะเป็นของปตท.ที่ราคาถูกนะครับ ราคาถูกและก็ปริมาณเยอะครับ เขาจะใส่มาเต็มแล้วครับ ใส่มาเต็ม น้ำหนักเยอะครับ ตอนนี้ครับน้ำมันออโต้ลูปก็แพงครับน้ำมันเครื่องก็แพงนะครับแล้วน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมพวกเบนซินก็ขึ้นดีเซลก็ขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมาขึ้นตอนนี้อีกครับเพราะว่า ทุกอย่างเขาขนส่งด้วยน้ำมันดีเซลนะครับ อาจารย์ตอนนี้ต้องขึ้นด้วยครับก็เลยต้องสั่ง ลาซาด้า ดูถือว่า สั่งมาอย่างนี้ครับ ข้อไม่ดีข้อเสียก็คือต้องใช้เงินเยอะแค่นั้นแหละครับเอาเงินมาจมตรงนี้ <laughs> เอาใช้เงินพันนะครับ เอาเงิน 1,000 บาทมาจมตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาเราซื้อครั้งเดียวครับ ก็นี่ผมว่ากลัวจะใช้เป็นนู่นนะครับเป็นปีนะครับ <laughs> ใช้คนเดียวนะครับ แต่บางครั้งก็ใช้สองคนก็ทีมงานก็น่าจะอยู่ที่6 เดือนประมาณนี้ครับก็ยังดีครับ6 เดือน แล้วก็ประหยัดเงินไปประมาณ 15% นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เราได้ น้ำมันของดีใช้ด้วยครับสเปคแบบนี้ครับ คงจะเป็นของปตท.ครับ น่าจะใช่นะครับ เป็นปตท.ครับ สั่งจากลาซาด้ามาครับท่านผู้ชม ทดลองใช้กันดูนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่า เราซื้ออย่างนี้ใช้เงินเยอะแต่ว่า เวลาเราไปซื้อปลีกนี่เราหงุดหงิดครับว่า <laughs> ราคาขึ้นลงๆนะครับ ซื้ออย่างนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องซื้ออีกแล้วครับ <laughs> ประมาณเป็นปีแล้วใช้คนเดียวนะครับแต่ถ้าใช้สองคนก็ประมาณ6 เดือนประมาณนั้นแหละครับ ปกติผมก็บันทึกไว้แล้วเอาซื้อไว้ที่อะไรก็บันทึกไว้แล้วครับนี่ครับ จะได้ไม่ลืม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังเท่านี้แหละครับสำหรับการซื้อ น้ำมัน2T ไปใช้กับเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วครับใช้กับเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์แทบจะไม่มีแล้วนะครับช่วงหลังๆนี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ออโต้ลูปนี่จะหมดไปจาก เมืองไทยเราแล้วครับเพราะว่า อะไรครับ มันเป็นมลพิษครับควันมันเยอะ ควันมันเยอะแต่ตอนนี้ก็ไปใช้ในสวนก็ดีครับไล่ยุงดีนะครับท่านผู้ชม ส่วนมาถ้าตัดหญ้าป้อมยุงไม่กล้าเข้ามาใกล้เราครับเพราะว่ามันมีควัน <laughs> เดี๋ยวผมทดลองใช้ก็ไม่ควันไม่เยอะนะครับถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ควันไม่เยอะ ควันไม่เยอะ ผมก็ไปใช้ดัดแปลงครับเอาไปใช้หล่อลื่นด้วยก็ได้ครับ เอาไปใช้หล่อลื่นก็ใช้ได้ครับหล่อลื่นพวกลูกปืนลูกอะไรนะครับลูกปืนรถลูกปืนอะไรลูกปืนประตูหน้าบ้านอย่างนี้ได้อยู่ครับประโยชน์ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้บาทครับ <laughs> ลองซื้อดูนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เทสเสียงเสียงเข้าหรือเปล่าครับ1 2 3 1 2 3น่าจะเข้านะครับท่านผู้ชมเสียงน่าจะเข้าดีนะครับ